ก็ขอโทษแล้วจะเอาอะไรอีก ไก่เดือดจัด ดราม่าไม่หยุด เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของสามพิธีกรชื่อดังที่ได้ออกมาขอโทษหนุ่มเป๊กผลิตโชค ที่ได้พูดบางอย่างออกไป เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ จากประเด็นดราม่าร้อนแรงที่สามพิธีกรดัง พุดเดิ้ล ปาจรีย์ ไก่ สมพล และคิงพีระวัฒน์ลืมปิดไมค์ทำให้ได้ยินเสียงเมาส์พูดถึงนักร้องดังเป๊กผลิตโชค จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เกิดแฮชแท็กข่าวแหกโค้งบนเทรนด์ทวิตเตอร์ เมื่อวันเวลาผ่านมาหลายวัน ก็ยังคงมีดราม่ากันต่อเนื่อง หลังจากที่สามพิธีกรได้ตั้งโต๊ะขอโทษแล้ว ล่าสุด ไก่ สมพลก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง อินสตาแกรม แอทไก่สมพล โพสต์ภาพที่ถูกวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง จนไก่เองนั้นต้องออกมาโพสต์ถึงบุคคลหนึ่งที่วิจารณ์ไม่หยุดว่า ทำไมไม่หยุด ขอโทษแล้วต้องการอะไรอีกครับ ฝากพี่ๆน้องๆช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจด้วยครับ ขอบคุณครับ อีกอย่างคุณเริ่มปรุงแต่งมโนไปใหญ่ละ ว่าผมว่านั่นนี่ ไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายใดๆ ขอโทษที่ได้พูดถึงบุคคลที่สามนั้น ทำเอาเหล่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์เข้าใจไก่และให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว